พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า กรุงเทพมหานครได้ติดตามสภาพอากาศและลดระดับน้ำคูคลอง เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนและน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา โดยระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองตลาดอยู่ที่ระดับ 1 เมตร 55 เซนติเมตร ซึ่งยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 1 เมตร 45 เซนติเมตร จึงยังไม่ส่งผลกระทบในพื้นที่ ทั้งนี้กรุงเทพมหานครยังคงเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมตามแนวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระราม 7 จนถึงบางนา โดยควบคุมการเปิดปิดประตูระบายน้ำ และสถานีสูบน้ำที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จำนวน 97 สถานี จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำสำรอง เรือผลักดันน้ำ และจัดเรียงกระสอบทรายริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันถาวร และบริเวณที่แนวป้องกันมีระดับต่ำความยาว 2,918 เมตร ตรวจสอบความแข็งแรงและจุดรั่วซึมของแนวป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำ ความยาวประมาณ 78.93 กิโลเมตร สำหรับจุดเสี่ยงน้ำท่วมได้เตรียมความพร้อม โดยการจัดทำแผนเผชิญเหตุอุทกภัย และแผนปฏิบัติการเพื่อรองรับสถานการณ์ รวมถึงเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเร่งด่วนเคลื่อนที่ พร้อมช่วยเหลือประชาชนทันที เมื่อเกิดเหตุน้ำท่วมตลอด 24 ชั่วโมง